นางพี่ทวีว่าไงครับเชิญครับพี่ทวี
พี่ทวีจะดึงเข้าเรื่องเหรอ
ดึงเข้าเรื่องเลยครับ
ก็ เมื่อกี้พูดถึงเรื่องกรณีวัคซีนก็คือพูดเรื่องการเมืองแล้วนะว่า
เออ อ่าครับครับ
<laughs> ผมก็จะเข้าเรื่องกับคุณสุปันพาออกไปต่างประเทศอยู่เรื่อยเลยเรื่องสิ่งที่ตัดอยู่เรื่อยเลย
<laughs> พาไปเที่ยวพาไปเที่ยวเที่ยวทิปเที่ยวทิป
<laughs> พาไปเที่ยวทริปนะฮะ
ครับ
คือเรื่องวัคซีนตอนนี้ที่อย่างที่หัวข้อที่เราพูดเนี่ยนะครับผมคิดว่ามันเรื่องอย่างวันนี้ที่ก่อนเข้ารายการดูข่าวของนครอะไรเงี้ย
เออฮะ อืม ครับใช่
ผมคิดว่าซึ่งลูกสาวนครก็บอกว่าถ้าหากว่าการแก้ปัญหาวัคซีนมันรวดเร็ว
อืม
นะฮะ
ครับ
มันวงกว้างซึ่งพูดถูกคือว่าปัญหาคงไม่เกิด
ครับ
แต่ปัญหาที่ผ่านมาเพราะเราเล่นการเมืองกัน
อืม
นะฮะการจัดหาวัคซีน
อืม
มันช้า
อืม ครับ
นะฮะ ที่เราเห็นข่าวช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นเรื่องกรณีไฟเซอร์ก็ตามใครก็ตามที่เข้ามาแล้วก็มีการโต้กันไปโต้กันมาอะไรต่างๆพวกนี้
ครับ อืม อ่าฮะ
คือผมคิดว่าอยากให้ดูกรณีอเมริกานิดหนึ่ง
อืม
คือเมื่อเช้าผมขับรถไปแล้วผมก็ฟังข่าว นะฮะเท่าที่จับความได้เนี่ยอเมริกาผู้ประธานาธิบดีโจไบเดนอายุ
อืม
78 แล้ว
ครับ
พูดกับสภา
อ่าฮะ
นะบอกว่าคือตอนนี้อเมริกาเนี่ยเขาสามารถแก้ปัญหา คนเจ็บคนป่วยแล้วก็คนตายเนี่ย นะ
อืม
ลงได้ครึ่งหนึ่ง
ครับ
เพราะเขาเป็นประเทศที่ ถ้าเทียบกับโดยสัดส่วนแล้วเขาเป็นประเทศที่2ที่ฉีดวัคซีนเยอะที่สุดรองจากอิสราเอล
อืม ครับ
นะฮะ
อืม
เขาบอกเลยบอกว่าเนี่ยเขาขอบคุณนะที่น่าประทับใจมากเขาบอกเขาขอบคุณ
อืม
ทุกคนที่เกี่ยวข้องนะฮะเจ้าหน้าที่นะฮะ
อืม
คนในรัฐบาล ที่สำคัญเขาขอบคุณพรรครีพับลิกัน
ครับโอ้โห
ให้ความร่วมมือ
โอ้โห
ที่ให้ความร่วมมือนะฮะ
ครับครับ
ก็บอกว่าเนี่ย ถ้าหากทุกฝ่ายไม่ร่วมมือกันเนี่ยวันนี้ก็จะไม่เกิดขึ้น
อืม
ไบเดนมาทำงานแค่ร้อยวันกว่าๆ
100วัน ครับอ่าฮะ
นะฮะ ร้อยวันกว่าๆเนี่ยนะฮะ
ครับ
วันที่100 วันที่พูดกับประชาชนอเมริกันเนี่ยนะฮะ
อืม
เรตติ้งของไบเดนมัน 53%
ครับ
ถือว่าฉิวเฉียด แต่เมื่อวานที่พูดเนี่ย
อืม
ปรากฏว่าเรตติ้งเนี่ยฮะการทำโพลล่าสุดเนี่ย
อืม
69%
โอ้โหขึ้นมาเป็น 10
เรตติ้งสูงมาก เพราะว่าเขามองว่า
อ่าฮะ
ไบเดนเนี่ยตั้งใจทำงานแล้วสามารถแก้ปัญหาเรื่องวัคซีน แก้ปัญหาเรื่องของคนเจ็บคนป่วยที่ลดลงไปครึ่งหนึ่ง
ครับ อืม
แล้วในขณะเดียวกันในทางกลับกันเนี่ยคือว่าเมื่อคนป่วยลดลงครึ่งหนึ่งเนี่ยเศรษฐกิจ กลับเข้มแข็งขึ้น
ครับ อ่า ครับ
GDP ของอเมริกาเนี่ยที่เขา ข่าวล่าสุดเนี่ย
อืม
บอกโตในรอบหลายปีเลย
ครับ
นะฮะโตในรอบหลายปีแล้วคิดว่าปีนี้จะเป็นปีที่แข็งแกร่งเศรษฐกิจของเขา
เออ
แล้วไบเดนก็ยังบอกอีกว่าวันที่4วันชาติของอเมริกันเนี่ย
ครับ ครับ
หลังจากที่เคยคนอเมริกันเคยเป็นอิสระจากการเป็นทาสเนี่ย
อืม
วันที่4เขาบอกว่าจะเป็นอิสระจาก โรคโควิด
โควิด อ๋อ
คนอเมริกันเนี่ยครอบครัว น่ารักน่ารักเนี่ยจะมานั่งทานข้าวกันที่หลังบ้านสวนหลังบ้านจะมานั่งทานข้าวที่สวนสาธารณะ
ครับ อืม ครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้อง ช่วยกันระวังป้องกันต่างๆนี่คือครั้งหนึ่งเนี่ยมันภาพคนละฉากกับเหตุการณ์ปีที่แล้วนะ
อืม อืม ครับใช่
ที่อเมริกามีการประท้วงการตีกันอะไรต่างเกี่ยวเรื่องโควิด
อืม
นะฮะ
ครับ
จนกระทั่งฝ่ายที่เชียร์ทหารบ้านเราเนี่ยบอกว่าประชาธิปไตยล้มเหลวแล้ว
อืม ครับ
ดูจากกรณีของอเมริกา
อืม
นะแต่วันนี้ในระบบการปกครองเดียวกันเนี่ย
ครับ
พลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือ
อืม
ผมกำลังจะบอกว่า ระบบระบอบมันก็สำคัญ
ครับ
แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือบุคคลที่มาเป็นผู้นำผมคิดว่าถ้าบุคคลผู้นำหนึ่งอย่างไบเดนผมคิดว่าเขา
ผู้นำอืม ครับ อืม
ไม่ใช่เป็นคนที่โด่งดังอะไรเลยมาก่อนนะครับเคยแพ้
ครับ
ในการตัดอะไรการคัดเลือกด้วยซ้ำไป
อืม
นะแล้วก็เป็นพระรองมาตลอด
ครับ
แต่ณวันนี้เนี่ยเขาเป็นพระเอก ในใจคนอเมริกันแล้วก็เป็นสุภาพบุรุษมากให้เกียรติแม้กระทั่งฝ่ายค้านของเขา
ครับ อืม ครับ
แต่ในมุมกลับกันก็มองว่าฝ่ายค้านของเขาคงร่วมมือกับรัฐบาลเป็นอย่างดี
อ่าฮะ อืมครับ
ประเทศที่คน200กว่าล้านเกือบ300ล้านนะครับ
อืม
ประเทศที่ใหญ่กว่าเราหลายเท่านะฮะ
ฮะ
แล้วปกครองแบบเสรีนิยมมากนะฮะเป็นปราการแห่งทุนนิยมเลย
ครับ อ่า
ซึ่งมัน control ยากนะ
ครับ
ระบบทั้งเป็นทั้งทุนนิยมแล้วเป็นทั้งประชาธิปไตยที่เป็นเสรีนิยมเนี่ย
อืม
แต่ผู้นำเขาทำได้ผมว่ามันอยู่ที่ความตั้งใจ อยู่ที่หัวใจที่เปิดกว้าง
อืม
นะฮะ ทำไมนะครับบอกว่าให้ปริพับกันผมว่าถ้าเป็นประเทศบางประเทศเนี่ยบอกว่าเฮ้ยรีพับลิกันไม่ต้องยุ่งแม้แต่พรรคเดียวกันเย็นรัฐบาลด้วยกันทุกวันนี้ยังด่ากันนะไม่รู้ผมไม่ทราบประเทศไหนนะ
นี่ปรากฏการณ์ใหม่ที่อุบัติขึ้นสดๆร้อนๆวันสองวันนี้นะที่
ครับ
มันอยู่ในกลไกของเกมการเมืองบนความตายของชาวบ้านเนี่ย ก็คือกรณีอะไรรู้ไหม
ครับ
เราเพิ่งจะได้ยินว่าพรรคการเมืองเนี่ยแข่งกันตั้งศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินพี่ทวีคุณสุปัน
เหรอฮะโอ้
เฮ้ยตั้งขึ้นมาทำไม
ผมดูแล้วผมก็ขำ
อืม
เฮ้ยตั้งขึ้นมาทำไมอ่ะ
เออ เออ
ศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินพรรคพลังประชารัฐอ้าวแข่งกันเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้
อืม
ชาวบ้านที่ ติดเชื้อโควิดประชาธิปัตย์ตั้งด้วยเอ้า
อืม
แล้วเดี๋ยวพรรคนู้นพรรคนี้ตั้งผมถามว่าคนทำงานไม่หัวแตกหัวโนกันหมดเหรอฮะเพราะ จะต้องมานั่งรับสายจากไอ้ศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินของพรรคการเมืองอีกอ่ะผมว่าลำพังแค่หนึ่ง
อืม อืม
สามสาม
ที่มีอยู่เนี่ยนะครับ ทำให้ดีที่สุดก็พอแล้วโอ้ไปตั้งซ้อนกันขึ้นมาอีกอ่ะนี่มันคืออะไรครับ
อย่าว่าแต่การเมืองเลยผมฟังข่าววันก่อนรู้สึกว่าแต่ละกรมแต่ละกระทรวงก็เริ่มตั้งศูนย์ปฏิบัติการของตัวเองไปแล้ว
ครับ
นะฮะ
อ่า
2 วันก่อนได้ยินข่าวว่ากรมสุขภาพจิตนะฮะ กรมต่างนั้นในกระทรวงเดียวกันเนี่ยนะฮะแล้วก็ยังมีข้างกระทรวงอีกตั้งขึ้นมา
เออ ครับ ครับ
คือจริงแล้วมันต้องรวมศูนย์ไงฮะต้องบัญชาการอยู่คนเดียว
เออ
นะฮะ
ใช่
แล้วส่วนอะไรฮะที่ว่าคนอื่นให้มาเข้ามาร่วมในการแลกเปลี่ยนในการนำเสนอปัญหาแต่การบัญชาการมันต้องเป็นรวมศูนย์นะแต่ความคิดเนี่ยมันต้องหลากหลายต้องเปิดกว้าง
อืม อืม ครับ อ่า
แต่ทุกวันนี้นะฮะการทำงานก็กระจายความคิดก็กระจายนะฮะแล้วก็แทงข้างหลังนะฮะแทงกันไปแทงกันมา
อืม ครับ อืม อืม
ซึ่งในกรณีของพรรคภูมิใจไทยซึ่งเราก็รู้อยู่เนี่ย
ครับ
ไม่ใช่เพิ่งเกิดนะฮะ
อ่าฮะ
โควิดครั้งแรกก็เริ่มมีปัญหาแล้ว
ครับ
ตอนตั้งศบคครั้งแรกที่นายกเริ่ม ตอนแรกที่รัฐบาลยังไม่มีศบค
อืม
รู้สึกเริ่มจะเอาไม่อยู่แล้วเริ่มมีปัญหา
อ่าฮะ
นะฮะ
ครับ
นายกก็เชิญคุณหมอที่อาวุโสทั้งหลายเชิญอดีตรัฐมนตรีสาธารณสุข
อ่า
มาแล้วถ่ายภาพออกมาเรียกความเชื่อมั่น
ครับ
ครั้งนั้นนายกได้รับการชื่นชมมาก แล้วก็ภาพค่อนข้างดูดีมาก
อือฮึ
มีจังหวัดจังหวัดหนึ่งในภาคอีสานตอนนั้นที่บอกว่า ล็อกดาวน์ห้ามคน ข้ามเข้าไปนะจังหวัดที่เป็นฐานที่ตั้งของ
อ่า ครับ ครับ <laughs> เป็นเมืองหลวงของภูมิใจไทย
เป็นรวมของภูมิใจไทยนะฮะ
อ่าฮะ
ผู้ว่าใหญ่ผู้ว่าใหญ่กว่านายก
นะฮะ ใช่ไหมฮะมีจังหวัดเดียว
คุณจะไปไหนได้จะผ่านผมไม่ได้
ใช่ไหมฮะ แล้ว
ครับ
ผ่านจังหวัดผม
แต่หลังจากนั้นก็สถานการณ์ก็อาจจะคลี่คลายมาเรื่อยๆนะฮะ
อืม
จนกระทั่งเมื่อสักอาทิตย์กว่าๆที่ผ่านมาคือเกิดกรณีที่
อืม
รัฐมนตรีสาธารณสุขเนี่ย
ครับ
ไม่ได้เข้าเป็นกรรมการในการนำเข้าวัคซีนที่นั่นนำเข้าวัคซีนจากต่าง
อ่าฮะ
ปัญหาวัคซีน
ประเทศ นะการจัดหาวัคซีนเนี่ย
ครับ อืม
แล้วก็บอกไม่เป็นไรเราช่วยทำงาน
อืม
นั่นคือเหมือนว่า ความรู้สึกนะ ถูกกันตลอดอะนะฮะ
อืม ครับ
ถูกกันจากศบคแล้วตอนหลังเนี่ยในศบคก็ไม่มีรัฐมนตรีร่วมรัฐบาลเลยนะ
อืม อืม
ฮะคุณจุรินทร์หรือ คุณ
ครับ
อนุทินอะไรต่าง
อ่าฮะ
คือผมในฐานะก็เราก็เคยเป็นคนลูกน้องคนแล้วก็เป็นหัวหน้าคนเนี่ย
อ่า อืม
ผมเข้าใจความรู้สึกคุณอนุทินนะ
อืม อืม
คือกฎหมายมีอยู่นะฮะอำนาจรัฐมนตรีสาธารณสุขคือกฎหมายพรบโรคติดต่อ
ครับ
นะมันก็สามารถจัดการได้แต่นายกโอเคอาจจะเรียกความเชื่อมั่นแต่การที่
อืม
อะไร เมื่ออะไร เอาหมอเข้ามาแต่เอานักการเมืองออกไปมันก็เลยเป็นปัญหา
อืม ครับ
ผมเข้าใจความรู้สึกคุณอนุทินหรือคุณจุรินทร์เนี่ยในฐานะ
อืม อืม
คนทำงานเนี่ยนะ เฮ้ย
ครับ
เราอยู่ด้วยกันลงเรือลำเดียวกันทำไมไม่ให้เกียรติกัน
อืม
อันนี้ผมว่าประเด็นมันอยู่ที่ผู้นำอะ
ครับ
นะฮะส่วนบุคลิกของคุณอนุทินเป็นยังไงเนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่ง
อืม อ่า ครับ
แต่ในความรู้สึกผมเข้าใจ
อืม
คงจะมีอะไรบางอย่างเนี่ยนะฮะที่กดดันอยู่
อืมอืม ครับ
นะฮะอันนี้อันหนึ่งที่ผมคิดว่าปัญหาแล้วก็ยิ่งตอนหลังก็มีกรณีของโฆษกพรรค
อืม
นะฮะ เขียนเฟซตอนหลังบอกว่าเอามาจากบทความในสื่อ แล้วก็มีคนไปส่อง
อ่า ครับ
ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องปกตินะสังคมไทยนี่นะการที่แล้วนายกก็ไปพูดในพลมบอกว่าผมรู้นะใครนินทาผม
อืมฮึ อืม
นะแล้ว ผมมีทีมงานไปส่องเฟซทุกคน คือออกมามันออกมาเป็นภาพลบของนายกนะ
ครับ เพื่ออะไร ไปส่องเฟซเพื่ออะไร
เพื่ออะไร คือต้องเข้าใจนะ เราเองก็เคยทำงานมาเนี่ยสังคมไทยเป็นสังคมที่อยู่ในห้องประชุมแล้วเงียบแล้วก็มาเสียงดังอยู่ในห้องน้ำคือนินทานะฮะ
ครับ อ่า ครับ <laughs> เห็นภาพเลยเนี่ย
จริงๆ นะฮะคืออยู่ห้องประชุมเนี่ยได้ครับยินดีทุกอย่างแบบ
ครับ เออ
เงียบ
เออฮะ
นะแล้วก็มาห้องน้ำก็สูบบุหรี่ก็แล้วคุยกันโอ้โหไม่ได้เรื่องเลย
เออ
อันนี้เป็นธรรมชาติอะนะผมว่า
<laughs> ครับ
นายกต้องเข้าใจธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองจะเป็นใครก็แล้วแต่มันมีอะนะฮะ
เออ อืม อ่าฮะ
นะแล้วก็นายกก็เอาเรื่องอย่างนี้มาทำให้คนทำงานต้องถูกประเด็นหม่อมอุ๋ยจำได้ไหมฮะ
ครับอืมฮึ
ครั้งหนึ่งแล้วก็คุณอนุทินก็
อืม
ลักษณะคล้ายๆกัน นะฮะ
อืม
คือผมคิดว่าต้องเลิกกับวิธีคิดอย่างนี้สำหรับผู้นำอยากให้ท่านไปกลับไปย้อนดูข่าวของโจไบเดนนะฮะ
อืม ครับ
นะว่า
อืม
ทำไม
อืม
คนที่เคยเป็นพระรองมาตลอดเนี่ย นะฮะสร้างความประทับใจคนไม่ได้คาดหวังอ่ะ
อืม อืม
คือผมนึกถึงนชาตินะที่เป็นพระรองมาตลอดแล้วคนไม่คาดหวังก็สามารถทำได้ดีระดับหนึ่งอ่ะ
ครับ อืม ครับ
ผมคิดว่าท่านนายกเองท่านก็ทำได้อ่ะ
อ่า อืม
หนึ่งถ้าท่านเปิดกว้างคุยกับคนเยอะๆคุยกับคนร่วมงานเยอะๆไม่ใช่คุยกันแค่3คนพี่น้อง
อืม อืม
แล้วก็ยังใช้ท่าท่วงทำนองที่ อะไรเอาแต่อารมณ์ตัวเองแล้วพูดอยู่คนเดียว
อืม ครับ อ่า
นะฮะพูดอยู่คนเดียวใคร จะพูดอะไรไม่ฟังหรือถ้าใครโต้แย้งก็โกรธอย่างนี้ผมว่าไม่ใช่เพราะว่าในสถานการณ์วิกฤตเนี่ยใจที่เปิดกว้างเท่านั้นที่จะนำพาประเทศพ้นวิกฤตได้
ครับ อืม ใช่ ใช่
นะไม่มีใครเก่งไปทุกอย่างไม่มีใครคมไปทุกอย่าง
และ ครับ
นะต้องรับฟังครับ
แล้วที่